สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงธุรกิจนะ ธุรกิจก็คือว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างอะนะก็คือว่ามีอยู่3-4อย่างนะ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองอันนี้ดีนะ แล้วก็ถ้ามันไม่เจริญรุ่งเรืองก็คือว่าร่วงนะ อันนี้ไม่ดีนะแล้วก็ รุ่งริ่งนะแล้วก็ล่อแร่อันนี้ใกล้ๆมันก็ใกล้เคียงกันนะ นี่สำหรับธุรกิจเพราะฉะนั้นคนเรานั้นถ้าเกิดว่า เดินทางผิดก็คิดใหม่นะ คิดใหม่ใช้เวลาเพียงแค่ นิดเดียวแป๊บเดียวนะ รู้นะ ว่า เกิดขึ้นจากอะไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากบุคลากรหรือไม่ ถ้าเกิดขึ้นจากบุคลากรนะก็ปรับปรุงแก้ไขนะให้โอกาสนะ ให้โอกาสแล้วไม่ดีขึ้นทำตัวแย่ลงอย่างนี้ก็ไปไม่รอดนะไปไม่รอดก็เปลี่ยนใหม่นะอันนี้ไม่ยากเพราะว่าคนหางานทำนั้นมันก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคนตกงานเยอะแยะคนอยากมีงานทำเยอะแยะอยากมีรายได้เยอะแยะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปหมักมุ่น หรือว่า อยู่กับสิ่งที่เดิมๆเก่าๆซ้ำๆซากๆบอกแล้วบอกอีกก็เหมือนเก่า นะไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่แย่ลงแย่ลงนะแล้วก็ไม่ยอมไปไหนนะอันนี้ก็คือว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะ ไม่ยอมไปไหนก็คือว่าถ้าไม่จ้างแล้ว ไม่ไปไหนอาจจะอยู่ยังไงก็เชิญนะอันนี้นะก็คือว่าจะอยู่เหมือนปิงอ่ะเหมือนตัวปิงตัวเห็บนะเกาะอยู่นั่นนะแต่ว่า พัฒนาไม่พัฒนาขึ้น อย่างที่ทำผิดนะก็ทำผิดเก่าๆซ้ำๆอันเดิมๆนะ ผิดอยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าผิดซ้ำซากแก้แล้วแก้อีกนะอะไรก็ไม่ดีขึ้นนะแย่ลงอันนี้มันก็ไม่รอดนะ มันจะรอดได้ยังไงนะอันนี้แหละมันไม่ใช่ว่ามาถึงกับร่วงนะมันยังไม่ร่วงนะแต่มันรุ่งริ่งนะถ้ามันรุ่งริ่งแล้วมันก็ล่อแร่นะล่อแร่มันก็ทำให้แย่นะอันนี้เพราะฉะนั้นคนเรานั้น ทุกคนมีความคิดอยู่แล้วนะ คิดให้เร็วนะมันต้องให้ทันนะเหตุเกิดขึ้นจากอะไรตรงไหนนะเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรามีทางเลือกนะทางเลือกและมีหลายทาง ที่ว่า สามารถที่ว่าจะพยุงนะให้มันไปได้อยู่รอดนะอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคนเราทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดให้ดีแต่อย่าไปหมัก หมักมุ่น หรือว่าหมกมุ่นนะ อยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆ สิ่งอันไหนที่ว่ามันไม่ดีเราก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามา แค่นี้ชีวิตก็สบายๆ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดอะไรเลยนะ สำหรับคนที่ว่าคิดว่าทำธุรกิจนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดี อย่าให้มาถึงกับขั้นที่ว่าต้องรุ่งริ่งล่องแล่ง หรือว่าร่วงเลยนะ อันนี้มันก็ต้องเปลี่ยนเลย ถ้ามันร่วงเราสิแย่นะ อันนี้เราแย่ แย่ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะ สำหรับตัวเราคิดแบบนี้แหละนะ ตอนนี้คิดแล้ว แล้วก็ทำแล้ว เปลี่ยนแล้วด้วยนะ ตอนนี้ เพราะว่าเอาไว้ไม่ได้นะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะ มีอะไรก็แบ่งปันให้กันและกันนะ ขอบคุณครับผม